ไม่พวกไม่ยางต้นลำเคือขึ้นเขียเขาหวันขึ้นต้อยปันไม่เป่าไม่แงะต้นลำสะกันมีไม่ถูกงานเลี้ยงมันเลี้ยงหาไฟ ไม่ดูไม่ได้ สนแสงเป็นไต ตั้งไม้เมียงหลายพรำนาพร้อม มา ไม่ไล่ไม่บงโป่งขึ้นซอสองในคงเขตห้องนุ่งไผ่บอกกลางใหญ่น้อยนางนี้ลำไหล มาก็กิ่งใบ ไม่สางอย จับใจ ล้างตัว ไปเอาลูกน้อยห้องอยู่ไว้ไว้เก่งไม้ พุงสัตว์ตั้งหลายเตียวไก่ซอไซเสียงห้องแหบให้เหมือนคนง้อมใจ